สวัสดีครับนุ้ยครับ
มาเลยพี่จุ้ยกดซื้ออะไรดีคะ จะปักตะกร้าแล้วนะ
กดซื้อเลย <laughs>
<laughs> เห็นเขากำลังฮิตไลฟ์สดขายของกันไง
อื มอืม
เออรายได้ดีดีเนาะ
ดีฮะ สิบนาทีนี่โอ้โห
อืม
ซัดกันไปเป็นหลักล้าน
เนาะเราไว้ปักตะกร้าหุ้นได้ไหม <laughs>
<laughs>
กดเลยค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ ยิ้มแห้งๆเลยนะ ยิ้มแห้งๆเลยนะ
อย่างเงี้ย
อืม
<laughs> อ่าโอเคค่ะไปดูตัวภาพตลาดเลย
อ่า สภาพตลาดนะ ช่วงเย็นๆท้ายตลาดเนี่ย ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ยังสามารถที่จะยืนอยู่ในแดนบวกได้ เซ็ตล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก
อืม
จุด เซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
Future เอส ห้าสิบ แซด สองห้า แปดร้อยยี่สิบแปด จุดนะฮะ
อืม
sector ที่ Impact ตลาดเชิงบวกนะ ก็ยังคงเป็น เอ่อ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มแบงก์ กลุ่ม Energy กลุ่ม Finance กลุ่ม Transport นะ ก็คือ ห้า sector ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ปิดบวกๆแบบนี้นะครับ เราจะได้ไปกันต่อนะฮะ
อ๋อ
อ่าสำหรับ
นี่อุ้ยฟ้าแลบฟ้าร้องอ่ะ
<laughs>
ดังมาก
ครับผม
โอเค
ก็สำหรับ เอส ห้าสิบ แซด สองห้า นะครับ
ค่ะ
ยังขออนุญาตยื้ออยู่ฝั่ง long
เอ้ยยะฝั่งล่อง
stop แปดร้อยสิบหก จุด
ค่ะ
ครับ ส่วนทองคำทองคำ
อืม
ล่าสุด สี่พันสองร้อย กับอีก ห้า เหรียญ
โอ้โห
ทะลุ สี่พันสองร้อย นะครับ
ไม่พักไม่อะไรเลยไปกันต่อ
ไปกันต่อ ขา long เหมือนเดิม
<chuckles>
run กันไป
ขาล่อง
ยาวๆ
ค่ะ
stop สามเก้าเจ็ดหก trailing stop สี่ศูนย์เจ็ดห้า
อืม
ส่วน Silver Silver ก็ขา long run ยาวๆเหมือนกันรอบนี้ stop สี่เจ็ดจุดแปดสี่ และมี trailing stop ห้าสิบเหรียญแปดสิบเจ็ดเซนต์
อืมพี่จุ้ยนุ้ยสงสัยนิดนึงได้ไหมนุ้ยเห็นเขามีขายไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้ตัว
ครับ
silver ที่มันเป็นแท่งๆคล้ายๆทองคำแท่งอ่ะ
อืมครับ
มันคืออะไรอ่ะมันมันได้มันมันมันเหมือนทองคำไหมเราซื้อแบบนั้นได้ไหม
มัน แต่ปัญหาของ silver
อืม
แท่งๆเนี่ย คือทองเนี่ย มันไม่ถูกเก็บภาษีนะฮะ มันปลอดภาษี
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ silver เป็นแท่งๆอ่ะ
อืม
โดนบวกภาษีนะ
อ๋อ โดนบวก
โดน เออ โดน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
ไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
เออประ
อย่าเลย
ประมาณว่าถ้าซื้อไปอ่ะ ต้องลุ้นให้ไอ้ silver บวกไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะคุ้มทุนอ่ะ
หูย ซื้อแบบนี้ดีกว่าเนอะ
อืม ครับ
เป็น spot ดีกว่าอ่าโอเค
ใช่ก็ ก็ ก็ เทรดดี เทรดดีกว่านะฮะใน Silver Future นะครับ
อืมอื ม
แล้วถ้าสมมุติว่าเรากลัว
ค่ะ
call margin force margin
อืม
เราก็ใส่เงินเต็มมูลค่าไปเลย จบ
อืม ไม่หรอกช่วงนี้เห็นเขามีมาโพสต์ว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้มันมีแบบเออ
อืม
silver เป็นแท่งด้วยนะใครสนใจจะอะไรอย่างนี้ด้วยโอ้
ก็ ก็ต้อง ต้องรู้และเข้าใจนะครับว่าว่า
อืม
ราคาที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
มันต้นทุนมันคืออะไร
ต้นทุนอืมโอเค
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าซื้อไม่ได้นะ แต่ให้เรารู้ว่าต้นทุนมัน
อ่าฮะ
มัน มันมีอยู่ ครับ
ดีเลยค่ะโอเคไปต่อเลยค่ะ
อืม ต่อไป เอฟ เอ็กซ์ Future
อืม
นะครับ เริ่มต้นด้วย ยูโรดอลลาร์ ยูโรดอลลาร์ก็ยังอยู่ฝั่ง short เหมือนเดิม
ค่ะ
Stop Loss นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสองศูนย์ ถัดจากยูโรดอลลาร์เป็นดอลลาร์เยน
ดอลลาร์เยน
อยู่ฝั่ง long Stop Loss หนึ่งห้าหนึ่งจุดหนึ่งสอง
ค่ะ
ถัดมาเป็นดอลลาร์บาท
ค่ะ
ฝั่ง long Stop Loss สามสิบสองบาทยี่สิบสตางค์
อืม
ถัดจากดอลลาร์บาทเป็นยูโรบาท
ค่ะ
ยูโรบาทอยู่ฝั่ง short Stop Loss สามสิบแปดบาทถ้วน
สามสิบแปดบาทถ้วนอืม
แล้วก็เยนบาท อยู่ฝั่ง short Stop Loss ยี่สิบสองบาทเจ็ดสตางค์
ค่ะ
แล้วก็ บิตคอย
อืม
บิตคอยยังอยู่ short
short ค่ะ
Stop Loss หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเหรียญ แล้วก็มี Trailing Stop หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญ
อืม
ถัดไป Single Stock Future บี ซี พี จี
บี ซี พี จี
Stop แปดบาทยี่สิบห้า พี เอส แอล
ค่ะ
หกบาทเจ็ดสิบห้า
อืม
บี กริม สิบสามสี่ศูนย์ ซี พี เอ็น เอาวันนี้ฟื้นนะฮะ
อื
Stop ห้าสิบสาม
ม
กับ สี่สิบสองห้าศูนย์ ที ยู
ค่ะ
สิบสองสองศูนย์ บ้านปูพาวเวอร์ แหมทำท่าเหมือนจะไปต่อนั้นเนี่ย
โอ้
แปดบาทยี่สิบนะ stop เขา
แปดไปยี่สิบนะสต็อป
เอส ซี จี พี สิบเจ็ดสามศูนย์ ฮะ ระวังนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ โอ เอส พี สิบห้าเก้าศูนย์ เอ โอ ที สามสิบแปดบาทห้าสิบ
อืม
ซี พี อ สี่สิบหกบาทยี่สิบห้า
ค่ะ
คอมเซเว่น ยี่สิบหกบาท Global อุ๊ย วันนี้ถ้าปิดแบบนี้
เนาะ
โอ้โห สวยแล้วนะเนี่ย
Global
Global อ่ะดูกันชัดๆหน่อยนี่
ไหนดูซิไหนดูซิ
นี่
ว้าวเต็มแท่ง
โอ้ สวยนะ เนี่ย เอ่อ หลังจากที่เบรกเอ
สวย
เอ็ม เอ สองร้อย มา มีลักษณะการย่อลงมาแล้วก็ไม่หลุด
ค่ะ
พุ่งไปต่อแล้วก็ย่อแล้วก็ไม่หลุดนะครับ ชุดที่มีการย่อตัว
ค่ะ
วอลลุ่มเบาๆ แบบนี้ถือว่าสวย
อืม
global นะครับ
สวย global สวย
stop เจ็ดบาทสี่สิบห้า สำหรับคนที่ เอ่อ ไม่รู้จะเข้าตัวไหน อ่า ตัว fresh ๆก็
อ่ะ
global
โอเคครบครบถ้วน
โอ้ย เหลือ เค ซี อี เค ซี อี
อ้อไหน
เค ซี อี ก็น่าสนใจเหมือนกัน
เหรอ
นะครับหลังจากที่
นี่ก็สวย
อ่า ใช่ หลังจากที่เบรก เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นมานะครับ มีชุดย่อ แต่ก็ไม่หลุดนะ แล้วก็
ค่ะ
วกกลับ อ่า
อืม
เค ซี อี stop ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ อ่า ถัดมาก็เป็นเจ้าตัว ดี อาร์
ค่ะ
อ่า วันนี้ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการ rebound ตัวนะ หลังจากที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะ
อืมอืม
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย
ค่ะ
ไม่ทวน แปดสิบ นะครับ stop สามบาทเก้าสิบสอง บี วาย ดี คอม แปดสิบ stop สี่สิบสอง สตางค์ ไขว้โชว์ แปดสิบ
ค่ะ
สามบาทสิบสอง
อืม
ซันนี่ สิบเก้า สามบาทยี่สิบ
ค่ะ
อ่า เจ ดี แปดสิบ ห้าบาทยี่สิบ โนโว บี แปดสิบ บาทเจ็ดสิบสอง ไปตู้ศูนย์หนึ่ง เก้าบาทเจ็ดสิบห้า
อืม
ครับผม
โอเคครบถ้วนไปดูคำถามวันนี้ไม่ค่อยจะมีเลยอ่ะพี่ๆเขาไปติดฝนอยู่ตรงไหนกันหรือเปล่า
อืม
ฝนตกหรือยังแถวพี่จุ้ยน่ะ
อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
โอ้โหตอนนี้ลาดพร้าวคือกระหน่ำซัมเมอร์มาก
อ่า แต่ดูแล้วไม่น่าจะรอด
<laughs> รีบเพ่นรีบเพ่นเลยพี่จุ้ย
ใช่ อ่ะ ทุกคนอย่าถามกันเยอะนะฮะ จะรีบกลับบ้าน
อ๋ออย่าถามกันเยอะใช่ไหมโอ้ไม่เอาไม่เอามีคำถามมาแล้วแหละ
<laughs> โอ้โห ใจร้ายจัง
นี่แต่อันดูจากคำถามแล้วอ่ะน่าจะไปปรึกษาพี่จุ้ยแบบ private ดีไหมคะปรึกษาพี่จุ้ยครับมี E T F B I L กับ T L H ในสัดส่วนเท่ากันหลังจากนี้จะย้ายจาก B I L ไปเพิ่ม T L H D หรือไม่ครับโอ้โห
บี ไอ แอล ตัวนี้หรือเปล่าเอ่ย ฟัน บี ไอ แอล แสดงว่าเป็นตัวสั้นแน่เลย
หืม หรอ
บี ไอ แอล กับอะไรนะ
บี ไอ แอล กับ E T L H ค่ะ
บี ไอแอล
T กับ T L T T Thailand T L H
พี อ๋อ ใช่ใช่ย้ายไปเลย จะย้ายจากย้ายจาก บี ไอ แอล ไป ที แอล เอช ครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ย้ายจากสั้นไปยาว
แล้วจากสั้นไปยาว
ใช่
อืมโอเคขอบคุณครับพรุ่งนี้คุณจุยชอบเลขไหนคะขอสาม
ครับ อืม ชอบเลขไหนหรอ
โอ้ถามแล้วต้องตอบนะ
ชอบเลข เลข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  เลขนี้
จดกันเอ้ยเอ้ย
อืม
ไงล่ะไงล่ะถามแล้วก็ตอบเลยนะเนี่ยถามได้ตอบได้
วันเป็นวันที่
มีที่มาไหมเนี่ย
วันที่ วันที่เกิด
มีที่ อ๋อ
birthday birthday วันที่แปด แล้วก็คศหนึ่งเก้าแปดสอง
อ่า
อ่า เป็นแบบนี้
อ๋อโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ก่อน <laughs> ต้องเอาทุกทางค่ะการลงทุนเนาะอื
ครับ ครับ
มอุ้ยเลขดังด้วยนะ
จริงป่ะ รอบนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่เขาบอกว่ามันเป็นเลขดังอ่ะพี่จุ้ยถ้าถูกมานี่เดี๋ยวผ้าสามสีต้องมาแล้วพี่เขาบอก
<laughs>
ค่ะโอเคอ่ะทิ้งท้ายหน่อยสุดท้ายละเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวเปียกคำถามที่เขาถามมาถึงตัว เอส ไอ เอส บี ค่ะราคานี้ถูกหรือยังหรือจะมีถูกกว่านี้อีกคะ
เอส ไอ เอส บี รอก่อนได้ครับ รอก่อนได้ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องรีบครับ
รอก่อนรอก่อนนะจ๊ะโอเคได้เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรหานะ
เอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หวยออกเหรอพรุ่งนี้
ถูกพรุ่งนี้แล้วเตรียมเลยเตรียมตัวเลยพี่จุ้ยอ๋ออ้าวค้างไปซะแล้วเนี่ย
โอเคโอเค โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันผี
<laughs> แล้วถูกไม่ถูกเดี๋ยวจะโทรหาหมดเลยนะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเรามีนัดกันได้เลยขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่จุ้ยนะมีพูดคุยกันหลายเรื่องเลยสนุกสนานมากเลยอ่ะเออ